อันยองยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Onmyoji นั่นเองค่ะ เป็นอัปเดตของเกม Onmyoji เนาะวันนี้วันพุธที่ สิบ นะคะพฤศจิกายนที่หลายๆคนรอคอแล้วก็รอคอยนะคะอืมเพราะว่าวันนี้มีการอัปเดตนะคะชิกิยามิใหม่ถึง สอง ตัวนั่นเองนะคะ นั่นก็คืออืมชื่ออะไรนะ เรียกชื่อเล่นจนลืมชื่อจริงไปเลยนะคะขอเรียกว่าอ่าหมูกระทะแล้วก็นางหมูดำนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างเนาะวันนี้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ คุณพิรุพงศ์บอกฉันไปดูมาละคือรายละเอียดเยอะจริงนะอืมคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็จะพยายามพูดให้รู้เรื่องละกันเนาะโอเค number one เลยเดี๋ยวเราไปดูแบนเนอร์ก่อนว่ามีอะไรบ้าง อืมมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเนาะอุ๊ย มีชุดพี่อันนี้ด้วยนะคะอืมคิโดมารุนะ อืม อุ๊ยหมาก็มาหรอ เป็น skin นะอุ๊ย cutscene สวยนะเนี่ยว่าไม่ได้ เออว่าไม่ได้ว่าไม่ใจ โอเคนะคะ มาสรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ สิบ นะคะ สามารถดูเป็น Official ภาษาอังกฤษได้นะคะ เออ พิดอัปเดตตั้งแต่บ่ายสองจนถึงห้าโมงนะคะทุกคน เออ หากมีการล่าช้าก็ไปดูที่เพจได้นะคะ อย่างแรกเลยที่เพิ่มเข้ามานะ เรทอัพชิกิยามิ โชคุเรนกับมิชิเงะนะคะอ๋อชื่อชื่อนางนะคะสองคนนี้ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ หลังอัปเดต สิบ นะคะ พยถึง ยี่สิบสี่ นะคะ พฤศจิกายนก่อนเที่ยงนั่นเองเนาะ ก็เลเวล สิบห้า ขึ้นไปสามารถเล่นได้นะคะ มีการันตีชิกิยามิ เอส เอส อาร์ กับ เอส พี ไม่ซ้ำหนึ่งครั้ง อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะในส่วนนี้ เออ Summon อ่า Chain Up นะคะ ในช่วงเวลากิจกรรมอัญเชิญชิกิยามิด้วยยันฟ้า ยันม่วง หยกแดงจะเพิ่ม rate up ในการออกชิกิยามิระดับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ เอส พี คูณ สองจุดห้า เท่า จำกัด สาม ครั้ง ชิกิยามิหากครบ สาม ชิกิยามิแล้วก็จะกลับเป็น rate ปกตินั่นเองเนาะ ก็เป็น rate สาม ครั้งเหมือนเดิมที่เราคุ้นเคยกันนะคะ สามารถเรียกสลับโบนัส rate up chain up ชิกิยามิโชคุเรนกับมิชิเงะได้ หากยังไม่หมดสิทธิ์โบนัส สองจุดสาม เท่า สาม ตัวละคร อ๋อ สามารถปรับเปลี่ยนได้ สอง ตัวนี้ อ้าว ยังไงอ่ะ สมมุติว่าเราเปิด สมมุติเราเรียก rate อ่ะ มิโชคุเระใช่ไหม เราได้ หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม อะไรแบบเนี้ย เราก็เปลี่ยน rate ไป แล้วก็ไปเปิดทางมินิต่อได้ดีงั้น โอเค ใช่ไหม ฉันเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมประมาณนี้ เออ ถ้าเข้าใจผิดก็บอกนะคะ ทุกคนคอมเมนต์บอกฉันว่า อุ๊ย เก๋นะ อันนี้เออ น่าสนใจ ในกรณีสะสมชิกิมิครบก่อนอัปเดตวันที่สิบนะคะ เออ rate ตัวละครสะสมเริ่มต้นเมื่อสุ่มได้ชิกิมิระดับ เอส เอส อาร์ กับ เอส พี เป็น เอส เอส อาร์ โชคุเรน แล้วก็มิชิเงะ ตามโบนัสที่เราเลือกจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งร้อยถึงห้าสิบ ใบนะคะ เออ ห้าร้อย ใบนะ การันตี ห้าร้อย ใบนั่นเองเนาะ ก็เปิดไปเลย อืม ห้าแสนปะ หมื่นถึงห้าแสน เออ ไปเลยหนึ่งแสนนะคะ ได้สองตัว มันจะไม่ได้กดห้าแสนเลยหรอชีวิต อืม อ่ะดอกจันนะคะ ความหมาย rate up หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อเปิดครบ ห้าร้อย ครั้ง หากเปิดต่อสุ่มได้ชิกายิมิระดับ เอส เอส อาร์ กับ เอส พี ก็จะได้เป็น เอส เอส อาร์ ตัวใหม่สองตัวแน่นอนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะได้ชิกายิมิเอา <laughs> เอาหรอ อ่ะดิ เนี่ย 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 คนอ่านเข้าใจผิดเนี่ย <laughs> โอเค โอเคนะคะ แค่มีโอกาสได้นะ อืม ถ้าแบบโป้งออกมาหลังจากห้าร้อยก็ได้แน่นอนนะ แต่ก็จะได้อีกทีไหมก็นี่ว่ากัน อ่ะนี่ไง แต่มันการันตีที่หกร้อยนะ ได้ตัวละครใหม่แน่นอนนะคะ ยังไม่ได้นะ อันนี้คือได้แน่นอนหกร้อย อ่ะ เอาใหม่ แสนหก แสนสองสี่ แสนสองยกแดงเนาะ อ่ะ กรณีสะสมชิกิมิ เอส เอส อาร์ ยังไม่ครบก่อนวันที่สิบนะคะ rate up ตัวละครเริ่มต้นสะสมนะคะ ของตัวใหม่ที่เราเลือกก็จะเป็น สี่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งถึงห้าร้อยใบนั่นเองเนาะ ครั้งที่หกร้อยก็จะเพิ่มเป็น สามสิบ เอง แรงอ่ะ ทำไมไม่การันตีเหมือนเขาบ้างล่ะ ฉันก็อยากได้ครบๆเหมือนกันนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะครบล่ะฮือ เอามาดูในส่วนของ อการอัญเชิญมีโอกาสได้รับใบ ฟุตอะไรใบทองหรอ อะไรไม่รู้ ใบนี้สามารถเลือกสิทธิพิเศษระหว่างชิกิมิใน list ที่กำหนดหรือดารุมะดำสามตัวอ๋อ แล้วก็ยันฟ้าสิบใบทองนั่นเองนะคะ สามสิบบาทรักษาทุกโรค อัญเชิญครบหนึ่งร้อยได้รับชิกิมิ เอส พี แบบสุ่มครั้งเดียวนะคะ อันนี้สุ่ม อ๋อ มีสกัดซ้ำได้ใช่ไหม ทุกๆการอัญเชิญหนึ่งร้อยใบสามารถเลือกชิกิมิระดับ เอส อาร์ ได้หนึ่งตัวนะคะ ไม่รวมตัวแลกสารแล้วก็ limited นะคะ มีของรางวัลแบบ list แล้วก็ค่าบันไดตามจำนวนอัญเชิญนั่นเองเนาะ ถือว่าเก๋ อืม rate นี้ number one มีไม่ซ้ำกับสุดด้วยนะ เออ ทุกคนไปลุ้นกันได้ มีหนึ่งร้อยก็ได้ เอ พี เออ มันแจกเยอะนะ เหมาะแก่การค่าที่จะถลุงยันจริงๆ อีเวนต์นี้ อย่างที่สองนะคะ ผนึกความทรงจำของโซคุเรน กับมิชิเงะนะคะ อ่านถูกเปล่าเนี่ยอย่างงี้ ก็ตั้งแต่วันที่สิบนะคะ พฤศจิกายนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมก่อนเที่ยงเนาะ สะสมผนึกความทรงจำ เศษหาได้จากดัน เปิดยัน บริจาค เศษชิ้นส่วนผนึกความทรงจำ รับของรางวัล ตามคะแนนลำดับนะคะ มีเศษตัวละคร ตัวใหม่สองตัว แล้วก็ กรอบเฟรมกิจกรรม ตามที่เลือกบริจาคเนาะ รอบที่สองจะมี อ่ากระดาน โซคุเรน รินใช่ไหมแล้วก็มิชิเงะ แล้วแต่อยากจะบริจาคกระดานไหนอ่าอันนี้ ก็ม้วนภาพเหมือนเดิมนะอันที่สามก็จะเป็น อ่า Heian Fest Food Fest นะคะเทศกาลอาหารเฮอันเนาะกิจกรรมฟาร์มแต้มกิจของตัวใหม่นั่นเองอ่อระยะเวลาเฟสแรกนะคะสิบพฤศจิกาถึงวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนเนาะก่อนเที่ยงและเฟสที่สองหลังอัปเดตวันที่สิบเจ็ดนะคะพฤศจิกายนวันพุธหน้าใช่ไหม ใช่ ก็ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ market ตลาดนะคะที่ฟาร์มแต้มเลือก มิตมะแล้วก็กิจกรรมต่างๆในส่วนของฟาร์มดัน เลือกมิตมะนั่นเองเนาะใช้ stamina อืม อะไร bento box เหรอฟาร์มดันมิตมะของรางวัลจะได้มิตมะเศษชิ้นส่วนผนึกแล้วก็เหรียญทองนะคะ food coin นั่นเองนะ เอาไว้แลกของร้านค้าแล้วก็ถุงอาหารสร้างอาหารอัพร้านค้าสามารถเลือกฟาร์มมิตมะใช้แบบ stamina หรือชูชิได้นะคะของรางวัลที่ได้จะต่างกันแต่แบบชูชิจะไม่ได้รางวัลเหรียญ รางวัลซื้อของนั่นเองอ๋อแพ้ชูชิได้แต่ไม่ได้เหรียญทองอันนี้นะคะเอาไว้ซื้อของในร้าน ในส่วนของร้านอาหารคือ restaurant นะคะ ร้านค้าจะ เพิ่ม buff และความสามารถเนาะถุงอาหารที่ได้รับจากการ drop อ่าดันเลือกมิตมะนำมาสร้างอาหารแล้วก็อัพร้านค้าแต่ละร้านเนาะ ร้านค้าแต่ละร้านปลดล็อกทักษะ buff และเพิ่มเหรียญที่ได้รับ วันในแต่ละวันโดยจะได้รับเหรียญทองฟรีวันละครั้ง แต่ละร้านจะมีอาหารโปรดทำให้สามารถอัพเลเวลได้ไวขึ้นตรงนี้เช็คได้ในเกมนะคะในการสร้างและอัพให้กับเจ้าของร้าน ในส่วนของ street นะ Decoration หรือการตกแต่งถนนในกิจกรรมสามารถซื้อของตกแต่งร้านค้าเพิ่มเติมได้และจะได้รับ skin เมืองเฮอันยามที่เราตกแต่งหลังจบกิจกรรมนั่นเองโอ้ อ๋อหรอ แล้วก็ food มามาเชนหรอพ่อค้าร้านอาหารนะคะมีขั้นแต่ละขั้นร้านแสดงให้เห็นหน้า interface และมี quest รวมถึง buff ที่เพิ่มความสามารถด้วยสามารถกดชมแต่ละร้านได้ที่หน้า interface ได้เลยนะคะ ร้านกิจกรรมนะคะ shop ใช้ food coin เหรียญทองนั่นเองที่ได้จากดันเลือกมิตมะเนาะสามารถแลกซื้อของรางวัลได้โดยไฮไลท์ในร้านค้ารอบนี้จะมี skin ของซาซูริซอสแมนของอินุยามิสุ่ม เอส เอส อาร์ เอส พี ดารุมะดำกรอบเฟรมและกรอบสุ่มสีอื่นๆนั่นเองค่ะ Shadow โชดาว เออระยะเวลากิจกรรมนะคะสิบพฤศจิกายนตอนห้าทุ่มนะคะวันนี้เอ่อวันนี้ห้าทุ่มถึงวันที่สิบหกนะคะพฤศจิกายนห้าทุ่มเหมือนกัน มีเวลาเปิดปิดรอทำการเช็คในเกมอีกทีเลือกสีระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินระหว่างพนันเปิดทุกๆสองชั่วโมงสามารถดูทีมและความสามารถก่อนเรียกได้อ๋อพนันมาเหรอโอ้ เฟสสองจะเปิดหลังอัปเดต อ่าวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะแล้วก็จะเปิดโซนของ Happy ใช่ปะไม่ใช่ Happy Happy คุระ ทานุกิแล้วก็ Happy คุระหรอเฟรสหรอเพิ่มติดตามในอัปเดตหน้าดูรีเบลอ่านได้ที่นี่นะคะเออ อ่ะสี่นะคะ ลัก Luxury หรือเปล่าเนี่ยอ่านถูกปะเนี่ย <laughs> ก็วันอันที่สี่เนาะวันที่สิบนะคะพฤศจิกายนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะในช่วงเวลากิจกรรมห้องอัญเชิญจะมี skin อัญเชิญแบบพิเศษสำหรับอัปเดตนี้สะสม item อาอาหารพรีเมียมกิจกรรมครบห้าอย่างมี skin กรอบเฟรมพิเศษนะคะ God of แล้วอันนี้นั่นเองเนาะก็เป็นสะสมอาหารพรีเมียมนะคะครบห้าอย่างก็จะได้กรอบพิเศษมานั่นเองนะคะกิจกรรมในส่วนนี้ แล้วก็อย่างที่ห้าก็จะเป็น skin ใหม่ของคิโดมารุนั่นเองนะคะเออซาคุกาคุเออ ซา ซารุกาคุแดน ซากุระเลนหรือเปล่า ก็เข้ามาร้านค้าเนาะซื้อได้แบบบัตร skin หลังอัปเดตวันพุธนี้นะพร้อมลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติภายในสัปดาห์แรกเท่านั้นนั่นเองนะคะทุกคน อย่างที่หกก็จะเป็น Wish อ่า อัปเดตวันที่สิบนะคะพฤศจิกายนถึงวันที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะคะมีแพ็กเกจจำหน่ายแบบ Bronze Silver Gold Pack นะคะขายมีของรางวัลตามลำดับนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่ากิจกรรมที่อยู่ในร้านขายของนั่นเองนะคะก็ไปซื้อได้ อย่างที่เจ็ดก็จะเป็น เอบิสุนะคะร้านสะสมแต้มปลาทองเหมือนเดิมนะก็วันที่สิบพฤศจิกายนถึงวันที่หนึ่งธันวานะสะสมยอดเติมจากการเติมในกิจกรรมครบสาม เอ่อครบยอดกำหนดแลกของรางวัลนะคะก็จะมี skin ของคุโรเซเมกอบโชกุนก็คืออันนี้ก็กิจกรรมลุงปลาทองกอบโชกุนนั่นเองนะคะ ส่วนอย่างที่แปดก็จะเป็น Together Event หรอกิจกรรมร่วมกันนะเออเลเวลสิบ ถึงเลเวลสิบห้าก่อนปิดปรับปรุงวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะ ยนเข้าร่วมกิจกรรมเชิญเพื่อนหรือเพื่อนร่วมกิลด์เงื่อนไขออนไลน์อย่างน้อยสามสิบวันเพื่อนร่วมกิลด์จะต้องอยู่ในกิลด์มากกว่าสามสิบวันสามารถนำชิกิกิมิมาวางมีรางวัลรายวันนะคะเทลอีทแมนพาร์ท อี เอ็กซ์ พี หยกแดงแล้วก็เศษดำนะคะแล้วก็ จูชีโอ้น่ากลัวเออน่าเออน่ากลัวน่ะอันนี้น่าจะเลิศอืม ชวนเพื่อนมานะคะ อย่างที่เก้าก็จะเป็น อ่า Rune Summoner Event สิทธิพิเศษอัญเชิญสำหรับการต้อนรับกลับมา อ๋อ rerun หรือเปล่า เออ สิบนะคะ พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวา ถึงธันวาเลยนะอันนี้ ผู้เล่นจะต้องเล่นออฟไลน์อย่างน้อย สามสิบ วัน แล้วก็มีรางวัลและสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่กลับมาเล่น โอ้ ดีจัง เป็นรางวัลอัญเชิญแบบอิสระ โดยโบนัสจะไม่รวมตัว เอส พี นะคะ จิกยามิ ฮานะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะ อืม เอาตัวใหม่สองตัวนะ แล้วก็จะได้รับรางวัลเศษผนึกตัวละครใหม่ และใช้สิทธิ์ ในส่วนของ Return Amulet ได้นะ เออ ละเอียดต่างๆ เราเพิ่มเติมในเกมนะคะ สิบ นะคะ Affinity Summon ในการใบเลือกชิกิยามิเฉพาะนะ ก็หลังอัปเดตวันที่ สิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ในระหว่างกิจกรรมสามารถดูรายละเอียดชิกิยามิและซื้อในส่วนของ Affinity Amulet ในที่ร้านค้าแพ็คได้นะคะ โอ้ ใบเลือกเฉพาะกิจเหรอ เปย์อีกแล้วเหรอ ขายแพ็คเปย์เยอะเหมือนกันนะ เออ ในส่วนของ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็น Fortune Temple อุ้ยวัดเหรอ อ่า วันที่ สิบ นะคะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ พฤศจิกายนนั่นเองเนาะ ในช่วงเวลากิจกรรมจะมีของมาให้แลกสุดพิเศษ เตรียมเสบียงไว้แลกให้พร้อม รีเฟรชทุก สิบสอง ชั่วโมงของแต่ละวันนั่นเอง ก็อะไร สิบสอง ชั่วโมงก็เที่ยงวันเที่ยงคืนใช่ไหมอืม อ่ะ แล้วก็จะมีการปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ หนึ่ง อัปเดต ดับ Duel เพิ่ม อ่า ตัวใหม่เข้าไปนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ แล้วก็ เอส อาร์ นะ คาเมะ คาเมะซาอิคุหรอ ในระบบดวลดาบนั่นเองเนาะ อย่างที่สองที่เพิ่มเข้ามาก็คือเพิ่มในส่วนของ Animation Slot นะคะ และ Animation Slot ให้กับ อ่า นางฮานะนะคะ สามารถดูได้ที่ชิกิยามิแล้วก็สล็อตนั่นเองเนาะ ม้วนภาพของ เอส พี นะคะ อันนี้ อันที่สาม ปรับปรุงการแสดงผล เอส พี ฮานะในระหว่างอัญเชิญ สิบคูณเหรอ อ๋อ ก่อนควรปรับ skill ค่า ไม่ควรมาปรับการแสดงผลค่าอีฮานะหน่อยแน่ ส่วน สิบ นะคะ ปรับปรุงคำอธิบายของ โอ้ชิกิยามิอันนี้นะคะ เอาเรียกว่าอะไร up affection point เออ ห้า นะคะ ปรับปรุงในส่วนของ achievement สามารถดูได้ที่ achievement แล้วก็ storage หรอ ภาษาอังกฤษนี้ก็คือขอโทษนะคะ ถ้าอ่านผิด พยายามแล้วนะคะ หก นะ ปรับปรุงในส่วนของ Guild Team Up Quest นะคะ เพิ่มระบบล็อกอัตโนมัติสำหรับ อ่า กิจ quest หัวกิลสามารถเลือก quest ได้โดยอัตโนมัติในแต่ละวัน อ๋อ เออ นี่ดี มาช่วยหัวกิล เจ็ด ปรับปรุงวิธีตรวจสอบชิกิยามิในงานเลี้ยงกิลและเพิ่มการเข้าถึงเมนูชิกิยามิในหน้าเปลี่ยนแปลงชิกิยามิ แปด เพิ่มปุ่มแสดงผลสำหรับชิกิยามิทั้งหมดในหน้าของชิกิยามิ เพิ่มฟังก์ชันการซูม เออสำหรับ skin พิเศษ เอส อาร์ แล้วก็ R skin ในหน้าจอ เก้า ปรับปรุงการแสดงข้อมูลของ Arena Bot ให้ดียิ่งขึ้น สิบ แก้ไขปัญหาของ Position Issue เหรอ เอส เอส อาร์ ชิกิยามิ โกเซนในหน้าของ Quick Promotion สิบเอ็ด แก้ไขคำอธิบายของ เอส เอส อาร์ ชิกิกามุนิเรนนะคะ ในส่วนของ skill Wind Ambulance Protect ให้ตรงกันและสอดคล้องกับเอฟเฟกต์จริงอ๋อเหรอ สิบสอง เพิ่มแถบเลื่อนรายการของ friend นะคะ หรือรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สิบห้า เออ สิบสาม สิบห้า แล้วหนึ่ง กรอบ friend ที่ได้ใหม่จะอยู่สุดในหน้ากรอบเฟรม โอเค แล้วก็มีในส่วนของการแก้ไขปัญหาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย patch นี้ แก้ไขตรงส่วนของเพจเฟรมนะคะ ที่มีการ bug สอง ก็แก้ไขการแสดงผลความผิดปกติของอ่าโดเมกินะคะ สาม แก้ไขการแสดงผลโดเดียวที่ผิดปกติของ เอส พี ยูกิฮานะนะคะ สี่ แก้ไขส่วนของลายแถบการต่อสู้ bug บางครั้งใน Episode Zone นะคะ ห้า แก้ไขในส่วนของหน้าค้นหานะคะของกิลนั่นเอง แล้วก็ หก แก้ไข bug ในส่วนของเฟรมที่สามารถดูกรอบเฟรมได้ในแต่ละชนิดนั่นเองเนาะ โอเค number one หมดนะคะสำหรับการอัปเดตนะคะ วันที่ สิบ นะคะ พฤศจิกายนนะคะ เออ ไหนดูหน่อยซิขอขอบคุณนะคะ ผู้มีอุปการะคุณนะคะ ก็คือคุณภูริพงศ์นะคะ ที่แปลมาให้เราอ่านนะคะ ทุกคนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่กลุ่ม Onmyoji Thailand ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นกิจกรรมอะไร อ๋อ โห ยาวอะ ยาวนะ อันนี้ ต่อเลยไหม มันจะยาวไปไหม ไม่เป็นไร เอา เอ๊ะ หรือว่าอีกคลิปละกัน เออ ไว้เป็นอีกคลิปละกันเนาะ เดี๋ยวนี้ลองทำดีๆละกัน <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับในส่วนของกิจกรรมอัปเดตรู้สึกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์ดีกว่าเผื่อคุณภูริพงศ์เขาชอบมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะคะ อืม โอ้โห ฉันพูดจนเหนื่อยเธอเยอะจริงอันนี้ อืม โอเค โอเค ไม่มีอะไรละนะคะ น่าจะ ประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของการอัปเดตนะคะ วันที่สิบนี้เนาะ ก็สรุปนะคะคร่าวๆก็คืออะไร ก็มี เรทอัพเข้ามานะคะ มีกิจกรรมเข้ามานะคะ กิจกรรมตัวใหม่เนาะทุกคนก็มาดูได้นะคะ มีแปลบอกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะในลิงก์นี้เนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแก้ไขบั๊กปรับปรุงเยอะมากนะคะ แล้วก็มีแพ็คขายเพิ่มเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะโอ้ในนี้ โอเค น่าจะดี ก็มีให้เลือกสองตัว ทุกคนเลือกตัวอะไรกันล่ะ เออ นะ <laughs> ฉันส่วนตัวคิดว่านะ น่าจะเลือกกระถาหลังจากที่ไปอ่านแปล skill มาแล้วนะคะ อืม น่าจะกระถามาก แล้วทุกคนละเลือกอะไรกัน ในส่วนของแปล skill นะคะ คิดว่าน่าจะมาในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ อ่ะ บอกไว้เลยละกัน จะได้ active ตัวเองด้วยว่า เออ ต้องลงวันพฤหัสกับวันศุกร์นะ อืม ก็รอได้เลยนะคะสำหรับแปล skill ตัวใหม่ เดี๋ยวขอเวลาไปทำ อ่า ทำคลิปก่อนนะ เออ ทำให้มันดูแบบดีและน่าสนใจนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ผิดหวังกัน <laughs> โอเคไปละ น่าจะยาวละนะคะสำหรับคลิปอัปเดตนี้ก็ขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็มานั่งฟังอ่านกันนะคะ อืม โอเคไปละทุกคนเดี๋ยวรอเซฟเปิดนะคะ ห้าโมงเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง